วันนี้ทำขนมจีนผัดไข่ ใส่น้ำมันทั้งนิดครับ ก็ใช้ไข่สองใบ ใครอยากชอบไข่เยอะก็ใส่ไข่เยอะๆก็ได้นะ แต่ผมเอาแค่สองใบพอ แล้วก็ตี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 อีให้ให้มันเป็นเส้น เอาพอไข่สุกพักไว้ก่อน โอเค แค่นี้เราพักไข่ไว้สักครู่ กระทะใบเดิมนะครับ ไข่ใส่จานไว้สักครู่ กระทะใบเดิม ใส่ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียว เจียวให้เหลืองๆพอมีกลิ่นหอม ก็ใช้ได้ ใช้ไปไหนอ่ะ พริกกับข้าวมั้ง ซื้อเลี้ยงมั้ง ให้ถามได้ใช้ไปไหน ใช้ได้หมายถึงว่าโอเค พอเปลือกเหลืองๆนะจ๊ะ ไอ้คุณ วันนี้ใช้ตะหลิวกับทัพพี <laughs> ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ผักไม่ใส่อะไรนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผักลงไปยังไม่ใส่ขนมจีนนะขนมจีนหมักอยู่ ขนมจีนเนี่ยก็เอาขนมจีนมา หมักซอส ซีอิ๊วขาวสักสองช้อนโต๊ะ ซอส ซีอิ๊วดำหวานสักสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วซอสหอย อะไรต่างๆที่มีอ่ะ สักประมาณสองทัพพีอ่ะ ตามแต่ ขนมจีนมั่งเนาะถ้ากิโลหนึ่งก็ใส่สี่ครึ่งกิโลก็ใส่สอง จะมีซอสขาวซีอิ๊วขาวสองช้อนทัพพี ซีอิ๊วดำหวานหนึ่งทัพพี น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ส้มสายชูสองช้อนโต๊ะ ไข่เล็กน้อย เครื่องปรุงรสตามใจชอบ จะใส่ผงนัวอะไรก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อกับโฆษณาเชื่อหมอหมอบอกว่ากินได้เพราะมันทำจากมันสำปะหลังไม่ได้ทำให้หัวล้านหมอบอกกินมาห้าสิบปีหกสิบปีผมยังดกดำอยู่เลย แต่เนี้ยแถมยังช่วยด้านของ เพศชายด้วยนะครับ ผงผงชูนะเรียกผงชู ชูรสนั่นแหละ โอเคพอผักเริ่มสุกแล้วก็ นี่นะครับขนมจีน ครับที่ขยำขยำไว้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับขยำขยำไว้ ขยำให้เป็นเส้นนะครับอย่าให้เส้นขาดนะครับเบาๆอย่าให้เส้นขาด เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเทใส่ไป ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นไปได้เลยนะครับ ท่านอย่าให้เส้นขาดนะครับต้องเบาๆนิดนึง เส้นขาดเละไม่ดี ใส่กะหล่ำปีคะน้าก็ได้แล้วแต่ เออในครัวผมมีแค่กะหล่ำปีคะน้าไม่มีเลยไม่ใส่ ไม่ต้องตำสูตรแล้วครับอะไรที่มีในบ้านก็ใช้ใช้ด้วย ตำสูตรแล้วเปลืองตังค์ของยังแพงอยู่ มีต้นหอมก็ใส่ไป แล้วก็เอาไข่ ใส่ลงไป เบานะครับเดี๋ยวเส้นมันจะเละ ท่านชอบใส่ไก่ใส่หมูก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่มีไม่ใส่ <laughs> จนอยู่ตอนนี้ ยอดวิวไม่ถึงล้านเลย ไม่ถึงร้อยเลยดีกว่า มีคนดูให้คนเดียว <laughs> คนติดตามให้คนเดียว ไม่ถึง ยี่สิบล้านเราจะได้มีเงินทำดีๆกว่านี้ มือใหม่ครับ โอเค ยังไงฮะ แจ่มไหมชัดๆเนี่ย แล้วก็เสร็จแล้วตักใส่จาน เดี๋ยวมาดูกันในจาน นี่ใส่จานเรียบร้อย ชิมก่อน ชิมก่อนนะครับ รสชาติพอดีให้ได้แจ่ม โอเคครับผ่าน อร่อยมาก ขอบอกตามตับนี้เลยนะครับ ชอบรสไหนปรุงตามรสชาติที่ท่านชอบเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ